สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ อุ๊ย อุ๊ย ลืมเลย อุโมงค์ ฮะ บอดเหรอ สงสัยจะไม่ดันจริงๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตรวจสอบรายชื่อ สวัสดีทุกคนนะคะ Welcome to ฟองฟาง Family Channel จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้พูดอะไรนะคะ เพื่อไลฟ์ เพื่อต้องการชั่วโมง ขอบคุณนะคะ บ้านพันบันได บ้าน ใช่ไหม บ้านพัน ด้านพันใด เออ เขาขอโทษ เขาเรียกตัวเองผิด บ้านพันใด ทำงานด้วยนะคะ ตัวเองต้องเล่นคลิปช็อตบ่อยๆ ผู้ติดตามขึ้นไวมาก ขออนุญาตเอานี้ออกก่อน รู้สึกอื้อๆ อึงๆ เขาเล่นคลิป short สกรีนของอะไรนะ ของป๊อปคอนน่ะ เพื่อนชาวอินเดีย มาประมาณ 3-4 พันคนน่ะ ตัวเองลองสกรีนดูนะ แต่ชั่วโมงตัวเองขึ้นไวมากเลยอะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ผ่านแน่นอน รู้สึกว่าระบบช่วงนี้ไม่ค่อยดันเท่าไหร่นะคะ ขออนุญาตเก็บชั่วโมงสัก10 นาทีนะคะทุกคน มาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ปุ่มสามเหลี่ยมขวามือด้านข้างนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จะเห็นว่าปุ่มกดไลค์นะคะ เอ้ยไม่ใช่ปุ่มสามเหลี่ยม ปุ่มจุด สามจุดด้านข้างค่ะ ฝากกดไลค์หน่อยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอแสดงความยินดีผู้อำนวยการสถาบัน ส่ง ประกาศรายชื่อ ประกาศรายชื่อ 25 มกรา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยนะ ใช่ค่ะ คลิปสั้นช็อตจะเป็นปุ่มสกรีนนะตัวเอง ตัวเองจะเห็นลูกศรใช่ไหม ลูกศรที่มันชี้ขึ้นวนขึ้นวนลงอ่ะ ตัวเองเลือกคลิปสั้นช็อตของใครก็ได้ ของที่ต่างชาติก็ได้ สกรีน ก็ได้เพื่อนชาวต่างชาติ เต็งลองสกรีนป๊อปคอนก็ได้ แต่เขาลบของเขาไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นเขายื่น3 ล้านช็อตแล้วมันไม่ผ่าน มันเหมือนกับว่าเราก๊อปไอเดียเขามา เราไม่ต้องการที่จะยื่นก็ได้ เราต้องการแค่เพื่อนอะ เพื่อนจะขึ้นมาไวมากเลย จะเป็นชาวอินโดนีเซีย อินเดีย แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านแถวแถบเอเชียเราเนี่ยแหละ หรือสกรีนอันไหนก็ได้ที่ดูยอดวิวของเขาแล้วเป็นหลักล้านหลักแสนอย่างเงี้ย มันจะขึ้นไวหน่อย แต่ต้องเป็น มือถือ บางมือถือระบบเหมือนกับ ระบบ Android หรืออะไรอย่างเงี้ย บางมือถือถ้าระบบมันไม่ถึงมันก็จะสกรีนไม่ค่อยได้นะ แต่ว่ามันก็จะสกรีนคนละแบบกัน เขากำลังมาเช็ค ว่าลูก มีรายชื่อได้สอบไหมที่สวนกุหลาบ เขาบอกว่าจะประกาศวันที่25วันนี้วันที่25ระบบยังไม่ลงชื่อเลย อืม เออตัวเองไลฟ์สดทำอันนั้นก็น่าจะดันเร็วนะของตัวเองคลิปพันใด ไลฟ์สดด้วยชั่วโมงขึ้นไวด้วย ตั้งแต่ระบบดันเขาก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสั้นเลยเขาลงแต่คลิป ลงแต่ไลฟ์สดอย่างเดียว แต่ช่วงนี้ระบบน่าจะพักผ่อนไม่ค่อยดันเท่าไหร่ ขอบคุณ 17 ดวงตานะคะ มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ปุ่มขวามือเป็นจุดๆๆนะคะ มันจะมีปุ่มอยู่นะคะ ฝากนิดนึงนะคะทุกคน เอาสัก10 นาทีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ support กันนะคะ อ๋อจ้าทำงานเถอะจะได้ไม่รบกวนแล้วนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่เจงเข้ามานะ เว้ย เขาลากเก้าอี้เด้อบ่แม่นโต๊ดเด้ <laughs> เขาลากเก้าอี้เด้อบ่แม่นโต๊ดเด้ สมุดนักเรียนคลิก ทำไม สวัสดีคุณครู 8:49 ปะแม่พิมพ์สรด สวัสดีเก้าดวงตานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Welcome to Home Farm Family Channel ค่ะ Hi everyone. Nice to meet you. My friend, please subscribe and like and share. Thank you so much. เดี๋ยวขออีกนิดนึงนะคะทุกคน บายบาย ขออนุญาตลงก่อนนะคะ ขออนุญาตขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ บายบายค่ะ